กิจกรรมความเพียรครั้งที่สิบสอง อี พี สอง บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิคะทาเย ตัตตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิ เทวเมภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชนิโก อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกข โทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยะถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโข ปะนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธ จาโคปฏินิสสโคมุตติอนาลโยอิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอะนะนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมธัมมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหีนันติเมภิกขเวปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอะนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกา ตัพพันติเมภิกขเว ปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุพเพอะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปฏิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวา ทสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะวิสุท นะ นะสุวิสุทธัง อโหสิเนวตาวหังภิกขเวสะเทวเกโลเกสะมารเกสะพรัมหมเก สัสสะมะนะพรามหมนิยาปชายะ สะเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยะถาภูตังญาณ ทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอถาหังภิกขเว สะเทวเกโลเกสะมารเกสะพรัมหมเกสัสสะมะนะพรามหมนิยาปชายะ สะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุตปาทิอกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัต ถิธานิปุนัพภโวติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะระนัสมิงพัญญมาเนอายัสมโตโกนทัญญัสสะวิระชัง วีตมลัง ธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเต จะ ภะคะวะตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสิยัง อิสิปตเนมิคะทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สะมะเนนะวา พราหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวส วัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พรัมหมกายิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยัง สมะเนนะวา พรามหมเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมหมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนคะเนนะ เตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมหมโลกาสัทโธ อัพภุคัจคัจฉิ อะยัญจะ ทะสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิ สัมปกัมปิ สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะถะโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะโพโกณฑัญโญติ อิติหิหังอายสมโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนจะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปัสสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวูปัสสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมยหัง มัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตมยหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตมยหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปีติภาคัสมิง โมคคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปีติภาคัสมิงสุริโยวปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาตโก โสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิกุณะปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถราปัญจะ อิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทะชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตา สัตตปปาการรังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะ ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จรามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุธันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโครัสเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุชชิตะสัพพรติง โครัมปนาละ วะกะมัคคะมะทัตทะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกะมะสนีวะสุธารุนันตัง เมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตักขะคะมะติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาลวันตัง อิทธิภิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุตถวจนังชนะกายมัจเจ สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะ กวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตมนัง อติอันธภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะทมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะหัตถังพรัมหมังวิสุทธิ ชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทะวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรัมหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันตเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมา จะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทะโวปปาติกา นินญาณิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคคสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑถิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน ธัมมะสัมมาทารังปะเวชฉันโต กาเลเทโวปะวัสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตรชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพปทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปตตาจะนิทุกขา พยปพยพยปตตาจะนิพยา โสกปตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านครับ สาธุ